สวัสดีค่ะ ทานข้าวนะคะ ข้าวผัด ผักสด แกงปลานิลค่ะ ข้าวผัดที่ขาดไม่ได้ค่ะ อย่าปล่อยให้ข้าวเย็นเหลือเยอะนะคะ <laughs> ทานข้าวอร่อยค่ะตอนเช้า เมื่อวานนี้อัดคลิปลงไปแล้ว แต่ไม่สามารถอัปโหลดได้ วันนี้ลองอีกครั้งค่ะ มาทำคลิปออดิมานกันนะคะ ตอนนี้ในเพจก็นิยมทำคลิปภาพแนวนอนแล้วนะคะ กินข้าวกับพ่อค่ะ อืม แฟนหาพ่อไม่ได้ เพราะว่ามีกฎเรื่องอการแต่งกายนะคะ ภาพโป๊เปลือย รวมถึง ภาพที่ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ อันเนี้ยเราอย่ามองข้ามนะคะ เป็นภัยเงียบค่ะ เพราะว่าในกฎระเบียบของชุมชนเขาก็บอกอยู่แล้ว ห้ามมีภาพโป๊เปลือย แต่เราไม่รู้ว่ารายละเอียดลึกๆของเขา หมายถึง การไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยในส่วนบนนะคะพอต้มยำปลานิ่นแซ่บบ่อร่อยอร่อยค่ะ อืมเข้าไปตั้งค่าในโทรศัพท์ ตรงกล้องอะค่ะ เขาจะมีระบบการบริการรักษาความเป็นส่วนตัวของกล้องถ่ายภาพนะคะ ถ่ายคลิปยาวๆ บางอันอะสามารถอัปโหลดไปลงแพลตฟอร์มสีแดงได้ แต่แพลตฟอร์มสี สีน้ำเงินอะ กล้อง โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่สามารถถ่ายโอนข้อมูลไปแชร์ในออนไลน์ในบางแพลตฟอร์มได้ค่ะ ก็เลยทำให้เนี่ยต้องออกมาไลฟ์ ออกมาทำคลิป เพราะว่าทำคลิปสั้นแล้วก็ไม่สามารถอัปโหลดลงได้ ใครมีปัญหานี้อยู่นะคะ ลองอ่า ลองปรึกษาผู้รู้ดูนะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่านี่นี่ทำหลายครั้งแล้ว เขาให้โหลดแค่สามนาทีขึ้นไปค่ะ เดี๋ยว นี่ขอจบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ